นกป่าคันดีแล้วครับ เอา สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มื้อนี้มาแก้มือใหม่ครับผมเอามาสองตัวเลยครับ กับเซียนตันครับผม หนุ่มบ้านป่ากะสิโซ่ตายปีเนาะพี่น้องเอ้ยบ่จักไพ่นกไพ่ปืน <laughs> แห้งคักบ้านนี่เอ้า
เอาลองเบิ่ง
นอนก็บ่หลับยันนี่ตื่นแต่ตี 4วันนี้พี่มื้อเช้า
สายตีนภูครับ
คือตำนก
ลองมาลองเบิ่งสายตีนภู
ตอนน้ำหน้าโคกเข้าเนี่ยครับหน้าโคกสายตีนผู้นี่แหละไปลองเบิ่งนี่เพิ่นว่าเสียวใส่กุ๊กจิ๋วนี่แหละ เอามันหมานเด้อพี่ให้คอยจอดเห็นได้ช็อตเหยียบเจ็ดๆมื้อนี้เฮาตอนเช้าครับมื้อนี้เวลากำลัง10
เส้น
โมงนึงเนาะ เทื่อแรกว่าสิไปฟังทั้งพุ่นครับผม ฟังตีนผู้อีกทั้งพุ่น พันเอียงกว่าเขาตัดหญ้าครับผมก็เลยมาเอาใส่นี่ละไอ้แล้วว่าเอาไม้เก่าหมองเคยมันนี่ล่ะ ไปพี่น้องติดตามไปพุ่นละนกมันสิขึ้นมาน้ำท้องหน้าเนี่ยลงมาทางตีนผู้เนี่ย บ่มีม่อนมีหยังบ่พี่เห็นนี่
บ่ดี
ฮะ มันมาหมันอยู่มาใส่มีม่อนเนี่ยบ่จัก พุ่นหัวหน้าเพิ่นก็ได้
สางมันสิฟาดแต่มื้อนี้
เอาจริงเนื้อหำพอสิเอาซอสงามๆเอามาสองตัวนางคนละหมองรถยังบ่กวนกันมันว่าผู้หนึงก็อยากยิงเอามันตัดสินใจเอาเองกันว่าพี่มื้อนี้
สายเก่ามึงเด้นี่
นี่ครับผมโอ้อันแนวตัวเพิ่นก็มาตรฐานครับเป็นบักหอยเลี้ยนจังธรรมชาติ
หอยแล้ว
บักหอยเด้ เอามันหมานลูกงาได้พี่
นี่ละตรงกลางนี่ละ
นี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะหนุ่มบ้านป่าก็ต่างมาหัดน้ำอ้ายเพิ่นเนาะ อันนี้ไม่เศร้ากันแน่นอนอยู่ครับผมสมัยใหม่แล้วเด้อครับแม่นสมัยโบราณแนวได้พี่
ขึ้นแน่เนี่ย สิได้ขึ้นเอิกบาทเบิด
เอิกบาทเบิดบ่
<laughs> บางทีนกบ่ขันมันเนี่ย
แห้งจังบ่เอามานุกบ่คันซ้ำบ่
ขัน
นี่แหละครับผมนำทงหน้าโคกเนาะเลาะสายตีนผู้ครับผมหน้าโคกนี่แหละ คุณเนี่ยพี่มันเจือดตีตะไลมาแล้วยังมันอันนั้นอยู่ นกป่าคันดีแล้วครับ เอานั่นนั่นตื่นซะเนาะ นี่เด้อพี่น้องบรรยากาศฝากตอนเด้อครับผมหน้าโคกครับผม นี่แหละ สายตีนผู้ครับ อันนี้ก็เป็นผู้หยังกับผู้บนท่องครับผม ห่างจากผู้บนท่องประมาณ2-3 โลครับผม อันนี้กล้องนุ่มบ้านป่าสู้มาซื้อดอก พุ่นละนี่แหละครับผมบรรยากาศเนาะ ลมหนาวแล้ว นกก็คือสิลงผู้อยู่ดอกคันว่า นี่แหละเฮาก็มาหาใส่น้ำหน้านี่แหละน้ำหน้าโคกเนาะ น้ำโคกครับผมหน้าโคก ทั้งหมดก็เป็นสวนยางที่บ้านเอา ดึกพี่ดึก โอ้นกป่าคันดีแล้วขอยสิหาหมองนั่งถ่า โอ้มาล่มไปเนาะล่มต้นผู้ ครับพี่น้องตอนนี้หนุ่มบ้านป่าก็อวยมาซุ่มนะครับผมนี่แหละมองซุ่มหนุ่มบ้านป่าสิจอบนกอยู่ไกล สำหรับต้นนกก็เป็นต้นนี่ครับผมนี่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 อายเรากำลังขึ้นมา นี่ครับผม เออนี่นี่พี่ขอนั่งอยู่นี่ได้พี่ ครับผม บรรยากาศหนุ่มบ้านป่านั่งอยู่ในบางไผ่เนาะ ตอนนี้นกเขาเฮาก็กำลังขันครับผม นกตัวเฮา ขันแล้วครับผมบนนกต่ออยู่ในช่องนี้นะครับ พี่น้อง นะครับผม นี่ครับผมอายเพิ่นเลือกใส่ต้นเดียวๆแนวนี้เพิ่นว่า มันมาต้นอย่างอันนั้นโลดเนาะ นี่นะครับผมบรรยากาศ นี่แหละพะเนียดเฮานี่ค้อนพะเนียดเฮา เอาหนุ่มบ้านป่าที่จอบเบิ่งข้าวพี่น้อง เถืออันมาสิได้จอดฝากติดตามนำครับผม บรรยากาศภายในซุ้มครับ ภายในบังไผ่เฮา ใหญ่ไหมครับพี่น้องใหญ่ไหม มาแถวต่อสวนยางนี่แหละครับทั้งสวนทั้งตีนผู้ทั้งพี่ สวนทั้งตีนผู้หน่อยพี่ครับผม อันนี้ก็ห่างจากตีนผู้ประมาณกิโลหนึ่งครับผมพุ่นละ เนี่ยเนาะน้ำสวนยางนี่ครับน้ำหน้าเขาเจ้า ครับนั่นเป็นเดินเนาะไม้นี่เป็นตะเด็ดอยู่อันนี้ผู้ที่เขาต่อมันนะครับตีนผู้ฟังที่เขาต่อทั้งผู้นะผมเนาะทั้งหน้าไอ้แล้วเนาะ มาที่ใหญ่ทั้งพี่ครับผม หนุ่มบ้านป่าเห็นหลายท่านดอกมือมาเหมือนบินขึ้นน้ำกินดอกหยามแถวนี้ นี่แหละอ้ายเพิ่นว่าสิใส่ต้นยุ่งหน่อยต้นนี้ต้นดู ปุ่นคันละนกป่าคันละพี่ เอาเท่านั้นตัวเฮามันหมานเด้อนั่น
หาตัวเฮาบัดนี้
นั่น
ไปลัดหน้าลัดหลังกันต้อง
ปุ่นมันคู่เหรอพี่มันคู่เหรอคู่คู่เหรอปุ่นมันคู่
คู่กันนะ
ครับ พี่น้องตอนนี้หนุ่มบ้านป่าเขามาในสุ่มแล้วเนาะครับเนาะไม้พุ่นหนุ่มบ้านป่าพอแล้วครับผมแล้วสิมาเขานกต่อหนุ่มบ้านป่าครับโอ้ยปืนใส่ประท่านคันมันหยุดอีก30 วินี่ได้การครับพี่น้องครับผม นกต่อเขากำลังคันครับ เอาแล้วครับพี่น้องนกต่อเขาเริ่มคันแล้วครับผม พุ่นละเม็ดนกต่อเขาก็ได้ มีตูนดูนะครับผมพุ่น เนาะอยู่ซื้อไม่สาวเนาะ นะครับค้อนก็ได้ค้อนก็อยู่หันล่ะ ครับผม มาล่มแต่เนาะล่มตุนมาบ่ คันละครับเอ้าจอเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ลุ้นไปน้ำกันเนาะที่มีช็อตเด็ดๆให้พี่น้องเบิ่งบ่มื้อนี้ นกป่าก็รู้สึกว่าขันหลายอยู่ครับ
นอนท่า
เป็นไดหัวหน้า คือสิว่าเป็นตาติดแต่น้อข่อยน้อบัดน้อ แนวนี้บ่พี่ต่อนก
นอนท่า
อิหยังก็ได้หากันล่ะไปจอบนกเขาไม้ก็ได้ท้ายกันล่ะ
เอานกเขาไว้ก็นอนคือกันน่ะ
<laughs> บรรยากาศพี่น้องระวังพุ่นละนกเฮาก็ได้อยู่พูนครับผม พุ่นละอยู่กกดูพุ่นละ นี่ล่ะ โอ้ยสิได้แล้วตัวนั้นพี่เอ้ยแล้วแดงตัวบักใหญ่ซบโง่ลงโค้งอยู่ข้อยอวยปืนบ่ทันเต็มกล้องอันเนี้ย มันโยแล้วตอนข้อยอวยไปนั่น อ้าวจอบเบิ่งจะข้าวมาแล้วพี่น้องหาอยากหากินก็แนวนี่ล่ะ มันเป็นแนวนี้บ่พี่เทื่อก็ไปเบิดเดือนเดือนก็บ่ได้ก็มีบ่
ไป ไปบ่เคยเห็นก็ได้เห็นไก่ป่ามาอยู่ไกลๆอยู่บ่อยู่ว่าหยัง
เจ้าอยู่หั่นนั่นข่อยพ้อแล้วเจ้าพ้อนกไก่ป่ามาควัดกินมันบ่
เออ มาคอดกินมันบ่เคยเขาเจ้าว่ามันตาดีมันแม่นอยู่บ่มันตาบอดบ่ไก่ตัวนั้น
คืออยู่มันอยู่ทางหลังเจ้าเลยแม่นบ่
นั่งอยู่ป่ามันเนาะ
ไปเบิ่งกัน
เราก็ตื่นมันคือกัน
โอ้
มันก็ตื่นเราคือกันก็ดุดๆๆไปเราก็ตื่นว่ามันอิหยัง
คันมีปืนเด้ติ
มีปืนก็บ่ทันดอกเราบ่ได้
บ่ได้สนใจแม่นบ่แนมแต่นกแม่นบ่
บ่เห็น
จอดจะข้าวตัวพี่เฮา
นอนเล่นนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่
นกเหลืองก็คือบ่เห็นมากินบักปอหูอยู่แถว ปีนี้เฮือนบ่มาบ่ บ่อือหลายคือเก่าเว้ยนกเหลืองก็ได้
พรานก็ต้องแนวนี้ล่ะ
จักหน่อยหาอวยยิงปานพี่ไปอย่างโหลดปืนแก๊ปยัดเก่งๆบ่รู้คอกระทืนตัวหมู่เขา
มนต์ไทยเด้อมักยิงปลา
ไอ้มุ่นคือกัน
แต่ ว่าคุมื้อนี้เลา อั่น เลาสภาพเลาบ่ได้
แม่นเรายาก
เลากินเหล้าหลาย